สวัสดีครับท๊อฟฟี่สามบาทห้าสิบครับ ตอนนี้ท๊อฟฟี่อยู่ที่กลุ่มชุมชนองค์กรประมงท้องถิ่น อาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสมุทรสงคราม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้กลุ่มนี้เขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ตามผมมาเลยครับ มา สวัสดีครับพี่ฉลองครับพี่ยะครับพี่ฉลองนี่เป็นประธานกลุ่มนะครับผมแล้วก็พี่ยะนี่เป็นเจ้าหน้าที่จากกรมประมง แล้วก็ประมงจังหวัดสมุทรสงครามผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มาจากไหนเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่ก็ประมงพื้นบ้านฮะ
บ้านไหนมีเรือก็ออกไปจับ
รับซื้อแล้วมาแปรรูปครับ
อ๋อแล้วขั้นตอนการแปรรูปผ่านได้ยากไหมครับพี่
ก็ไม่ยากแปรรูปเสร็จแล้วก็ละลายดอกเกลือที่นี่คือไร้สารนะครับเราจะไม่ใส่สารเลยนะครับตากวันต่อวัน
อ๋อ ครับ ก็คือวัตถุดิบในท้องถิ่นทั้งหมดเลย
ใช่ครับคือเราขายแบบบ้านๆฮะ
ราคาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ชาวบ้านชาวบ้าน
เออเพราะว่าคนแถวนี้ก็เข้าถึงจะรู้ได้ไงพี่มันต้องตากนานขนาดไหน
ถ้าปลาหมึกแดดเดียวนี่ตั้งหกโมงเช้าถ้าประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่มันก็จะได้แดดเดียวแต่ถ้าแห้งเลยเนี่ยมันต้องใช้เวลาสองวันนะครับ
ขอสอบถามเรื่องรายได้หน่อยครับพี่
ก็วันวันหนึ่งถ้าวันละเป็นหมื่นอยู่แล้วฮะเราส่งออนไลน์ด้วยนะครับเราส่งทั่วประเทศฮะ
อ๋อมีระบบออนไลน์ด้วยในส่วนของพี่ยะครับมาช่วยดูแลอะไรที่กลุ่มบ้างครับ
ทางเราก็สนับสนุนเรื่องงบประมาณในการ
ครับ
support เพื่อที่จะได้ต่อยอดให้กระจายรายได้ได้มากขึ้น
ครับ
ก็มีการจดเนาะทำบัญชีรายรับรายจ่ายต้นทุน เราก็จะได้มาว่าเราซื้อมาเท่านี้ขายเท่านี้สรุปแล้ว
กำไรเท่าไหร่
สิ้นเดือนเราได้กำไรไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปันผลกันยังไงมันสามารถเก็บได้นานขนาดไหนถ้าเราซื้อกลับไปบ้าน
ที่นี่รับประกันเลยฮะถ้าอยู่ในตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนแน่นอนแต่ถ้าไว้ข้างนอกเสียแน่นอนต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า
เพราะว่าเราไม่ใส่สารกันเสีย
ไม่ได้ใส่สารกันเสียแล้วว่าปลาเรามันไม่เค็มมากนะครับอยู่ได้เป็นเดือนแน่นอนนะครับ
ครับ อ่านี่คือที่ทอดแล้วนะครับนี่
ครับ เป็นหวานนะฮะ
อือหืออร่อยมากครับรสชาติดีมากเจ๊เอียงปลาแดดเดียวสมุทรสงครามหรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี่เลยครับนี่
แดดเดียวครับ ใช่ครับ
Facebook นี่ฮะร้านเจ๊เอียงปลาแดดเดียวขอบคุณมากนะครับพี่ยะขอบคุณมากนะครับพี่ฉลอง
ครับครับ ครับ
สุดยอดเลยครับ